สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำหมูแดงง่ายๆกันนะคะ เครื่องปรุงก็เราซื้อสำเร็จมานะคะ เครื่องปรุงนี่ค่ะ เราก็ผสมน้ำเนาะ หมักหมูไว้ก่อนนะคะ พี่น้อง หมูก็เป็นหมู สันในนะคะ ก็ไม่เรียกอะไรเหมือนกัน ไม่รู้เขาเรียกอะไรเลยซื้อมาเนาะ ก็พอดีเราค้นเจอนะคะ มี เหลืออยู่เนาะ หมูแดง เป็นผงหมักสำเร็จรูปนะคะ เราก็เอามาหมักไว้เนาะ พอดีเราเปิดเตาอบไว้ เดี๋ยวหมักไว้สักพักก่อนแล้วค่อยไปอบเนาะ วันนี้จะทำข้าวหมูแดงนะคะ สูตรง่ายๆ เพราะว่าเรามีเครื่องหมักสำเร็จรูปเนาะ แล้วก็เอามาละลายน้ำแบบนี้เนาะ ง่ายๆมาก ไม่ต้องไปยุ่งยากอะไรมากมาย เดี๋ยวเราหมักเอาไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวหมักไว้นะคะ หมักไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยไปอบ นี่ค่ะ เป็นผงสำเร็จรูปหมูแดงนะคะ หมักไว้แบบนี้ เดี๋ยวเราค่อยไปอบทีหลังนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูขั้นตอน อบเสร็จเนาะ ตอนนี้ก็เอาไว้อย่างนี้ไปก่อนนะคะ หมักไปก่อนเนาะ นี่เรามาทำน้ำ หมูแดงกันนะคะ เราทำสูตรของเราเองและก็แบบของเรานะคะ พี่น้องเรามีอะไรเราทำอันนั้นเนาะ หมูแดงอบเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็รอจัดใส่จานเนาะ นี่ค่ะ อบเสร็จเรียบร้อยกำลังทำซอสหมูแดงนะคะ รอชมค่ะ ข้าวหมูแดงเราเสร็จแล้วนะคะ วันนี้เป็นสูตร แตงกวาดองนะคะ พี่น้อง แตงกวาดองเนาะ พอดีเรา แตงกวาสดยังไม่มาค่ะ ใช้แตงกวาดองเนาะ รับรองความอร่อยของหมูหมักของเรานะคะ นี่ค่ะ หมูแดงของเราก็หมัก รับรองความอร่อยของหมูนะคะ พี่น้อง ไม่ต้องสงสัยเรื่องอร่อย อร่อยแน่นอนค่ะ อันนี้ก็จัดใส่จานเรียบร้อยค่ะ มื้อเที่ยงเนาะ เดี๋ยวก็น้ำอ่า โอ้ยมัน มาไม่ถึงสาย นี่ค่ะ เราไม่มีเอ่อ งาขาวเนาะ เราใช้ เราไม่ได้ใช้งาเนาะ นี่เป็นน้ำจิ้มนะคะ ความอร่อย นี่ค่ะ ก็จะข้นนิดนึงเนาะ เพราะเราทำเองนะคะ ทานเอง แล้วก็เราจะเอาสิ่งที่เราชอบค่ะพี่น้อง เพราะบางทีเราไปซื้อที่ ร้านก็ไม่ถูกใจเนาะ นี่ค่ะ ราดเข้าไปเนาะ เราทำเยอะนะคะ นี่ค่ะ เราไม่ได้ซื้องาขาวมาเนาะ นี่ค่ะ เราใช้แตงกวาดอง จัดใส่จานนะคะ เพราะว่า แตงกวาสดยังไม่มาค่ะ อยู่ที่ตลาดอยู่นะคะ แล้วก็หอมแดงค่ะ เราก็หั่น เราเป็นคนชอบทานหอมแดงเนาะ แล้วก็หั่นหอมแดงมีเยอะแต่เราก็จัดนิดหน่อยประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็น ข้าวหมูแดงสูตรของเราทำขายก็ได้นะคะ พี่น้องง่ายๆ ข้าวหมูแดงง่ายมาก เพราะว่า เราใช้ สูตรผงสำเร็จรูปนะคะ เพราะฉะนั้นก็ทำให้เราแบบว่าไม่ต้องเสียเวลามากมายเนาะในเรื่องของ หมักเครื่องเทศเนาะ เราก็ใช้แบบสูตรสำเร็จลัดวงจรเนาะ เราชอบหอมแดงค่ะหอมสด ต้นหอมสดไม่มีเราก็ใช้หอมแดงเอาเนาะเพราะเราเป็นคนชอบทานหอมแดงนี่ค่ะพี่น้อง มีเยอะนะคะ นี่ ก็จะเป็นสูตรของเราง่ายๆแบบนี้เนาะทำขายก็ได้นะคะ เพราะบางทีเราไปทานข้าวมันข้าวหมูแดงตามร้านต่างจังหวัดอย่างนี้มันก็ ไม่ค่อยถูกใจเราสักเท่าไหร่เนาะถ้าเราทำทานเองอย่างนี้ก็ถูกใจเนาะโดยเฉพาะน้ำจิ้ม แล้วก็แตงกวาดองนี่ก็จะทำให้ อร่อยไปอีกแบบนะคะนี่ค่ะ แตงกวาดองไข่ต้มก็จะเป็นไข่ต้มแบบนี้นะคะพี่น้องน้ำซอสเราชอบเยอะๆเราก็ราดเยอะตามใจชอบเพราะเราทำทานเองค่ะขอบคุณที่มาให้กำลังใจข้าวหมูแดงของเราแบบบ้านๆแต่ทำขายได้ทำอร่อยได้นะคะด้วยตัวเราเองเนาะ สวัสดีค่ะ